สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รอบนมัสการในวันนี้ค่ะ เชื่อว่าพี่น้องยังมีเรี่ยวแรงมีความหวังและมีกำลังใจอยู่เอเมนไหมคะ ถ้าเอเมนนะคะ ฝากส่งหัวใจกันมารัวๆหน้าจอนะคะ แล้วก็อาจจะฝากแท็กนะคะ ชื่อเพื่อนพี่น้องคนที่เราอยากจะหนุนใจเขาด้วยนะคะ ในเช้าวันนี้ ในชีวิตของเรานะคะ ก็จริงๆมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เปรียบเทียบเหมือนกับฤดูกาลนะคะ พระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงว่า มีวาระแล้วก็มีฤดูกาล สำหรับทุกสิ่งในชีวิตของเรานะคะ มีวาระที่สิ่งเก่าๆก็จะผ่านพ้นไป แล้วก็มีวาระที่สิ่งใหม่ๆก็จะผ่านเข้ามานะคะ เหมือนในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนะคะ ที่ได้กล่าวว่า ผู้ใดที่อยู่ในพระคริสต์นะคะ สิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไปและนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยากให้เราทุกคนนะคะ ยิ่งอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรานะคะ ก็อยากให้พี่น้องได้โอบกอดกับ สิ่งใหม่กับฤดูกาลใหม่ ที่พระเจ้าจะทรงกระทำในชีวิตของเราทั้งหลายนะคะ เชื่อว่า แม้ว่าสิ่งเก่าๆที่ผ่านพ้นไปเนี่ย เราอาจจะรู้สึก อาจจะหวงแหน อาจจะรู้สึกเสียดายนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าสิ่งใหม่ที่พระเจ้ากำลังจะทำในชีวิตของเรา จะเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน และดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ในเช้าวันนี้เชื่อว่าเมื่อเรายกเสียงขึ้นสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเรานมัสการพระองค์ด้วยใจที่ขอบคุณพระเจ้า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ
ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลง ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า น มัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ตั้งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายองค์จอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า นมัสการพระเจ้า
ในอิสยาห์บทที่ หกสิบ ข้อที่หนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่าจงลุกขึ้นฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว ในเช้าวันนี้ขอให้บทเพลงนี้ เป็นความสว่างที่พระเจ้าจะทรงกระทำ ขับไล่ความมืดมิดในชีวิตของเราและให้เราได้ลุกขึ้นฉายแสงด้วยความสว่างที่มาจากพระองค์ค่ะ
ถ้อยคำพระองค์ที่ทรงพูดไว้ ให้ความสว่างเข้ามาทำลายความมืดหายไป พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง และแสงพระองค์สดใสยิ่งใหญ่ในใจของข้า ความจริงพระองค์ได้ทำให้ข้ามีความเป็นไทย ฉายแสงส่องสว่างเทมาพระสิริพระองค์ ในความมหัศจรรย์ เราร้องพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เยซูพระเจ้าถ้อยคำพระองค์ที่ทรงพูดไว้ ให้ความสว่างเข้ามาทำลายความมืดหายไป พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งและแสงพระองค์สดใสยิ่งใหญ่ในใจของข้า พระทัยพระองค์ได้ทำให้ข้าได้มีชีวิต ฉายแสงส่องสว่างเทมาพระสิริพระองค์ ในความมหัศจรรย์ เราร้องพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เยซูพระเจ้าฉายแสงส่องสว่างเทมาพระสิริพระองค์ เราเห็นชัยชนะ ฤทธาพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เยซูพระเจ้า แสงอรุณเจิดฉายที่ส่องเข้ามาสว่างทุกเช้า ชีวิตข้า ในพระองค์ ยิ่งส่องสว่างเรื่อยไปนิรันดร์และเป็นพระพรแก่พ้นชั่วกาลชีวิตข้า ในพระองค์ เป็นเหมือนดังแสงอรุณเจิดฉายที่ส่องเข้ามาสว่างทุกเช้าชีวิตข้า ในพระองค์ ยิ่งส่องสว่างเรื่อยไปนิรันดร์และเป็นพระพรแก่พ้นชั่วกาลชีวิตข้า ในพระองค์ฉายแสงส่องสว่าง เทมาพระสิริพระองค์ ในความมหัศจรรย์ เราร้องพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เยซูพระเจ้าฉายแสงส่องสว่างเทมาพระสิริพระองค์ เราเห็นชัยชนะ ฤทธาพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เยซูพระเจ้า ในความมืดมนเรานั้นเฝ้ารอไร้ความหวังหมดหนทาง จากสวรรค์พระองค์นั้นลงมาทรงมองข้าด้วยพระเมตตา เพื่อให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ให้พระบุตรลงมา จากบัลลังก์เปี่ยมด้วยพระสิริทรงบังเกิดอยู่ในร่างยา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้าแห่งพระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา เพื่อคนดีให้ผู้หลงหายไปและเพื่อให้แผ่นดินลงมา เพื่อทุกสิ่งจะได้รับการไถ่ทรงรับไว้กางเขนหนักหนา พระองค์ทรงเห็นที่สิ้นสุดแม้ในความทุกข์ทรมาน ทรงรับรู้นี่คือหนทางเดียวพระเยซูจึงทรงยอมตาย สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้าแห่งพระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอมราชา และในเช้าที่พระองค์ฟื้น ทั้งสวรรค์ต้องหยุดหายใจ และก้อนหินต้องถูกเคลื่อนไปเพราะลูกแกะชนะความตาย ผู้ที่ตายไปกลับฟื้นมา ทูตสวรรค์ยืนขึ้นสรรเสริญแด่วิญญาณผู้ที่เคยมา พระบิดาเยียวยากลับคืนคริสตจักรพระคริสต์เริ่มเกิดพระวิญญาณได้จุดด ดวงไฟ และความจริงชีวิตพระองค์ไม่ล้มลงไม่สิ้นไป ด้วยโลหิตและในพระนามในเสรีนั้นข้าเป็นไทยเพราะความรักในพระเยซู ผู้ฟื้นคืนชีวิตข้าใหม่ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้าแห่งพระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอมราชา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้า แห่งพระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอมราชา สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา
ข้าได้ยิน ผู้ไถ่ตรัสว่า แท้จริง กำลังเจ้าน้อย ผู้อ่อนกำลังจงมา แสวงหาเราอย่าถอย องค์พระเยซูเจ้า ทรง ใช้หนี้ของข้า ใจ เต็มด้วยบาปมนทินมัวพระองค์ล้างให้สะอาด โอ้ แท้จริง ข้าได้เห็นแล้ว พระองค์ ผู้เดียวทรงฤทธิ์ คนป่วยกลับหายผ่องแผ้ว ใจแข็ง ให้อ่อนสนิท องค์พระเยซูเจ้า ทรงใช้หนี้ของข้า ใจ เต็มด้วยบาปมนทินมัวพระองค์ล้างให้สะอาด โอ้ ครั้นไป ถึงเมืองสวรรค์ เฝ้าตรง พระพักตร์พระองค์ ผู้สิ้นพระชนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณอีกครา องค์พระเยซูเจ้า ทรงใช้หนี้ของข้า ใจ เต็มด้วยบาปมนทินมัวพระองค์ล้างให้สะอาด ใจ เต็มด้วยบาปมนทินมัวพระองค์ ล้างให้สะอาด พระองค์ล้างให้สะอาด พระองค์ ล้างให้สะอาด โอ้ ข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชนข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชนข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชนข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชนข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชนข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชน สรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชน ข้าสรรเสริญผู้พลีพระชนทรงไถ่ข้าไว้และฟื้นพระชน
ฮาเลลูยา พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ พระเจ้า พระผู้ไถ่ ผู้ทรงพลีพระชนเพื่อเรา และการไถ่ของพระองค์นั้นทำให้สิ่งสารพัดเก่าๆในชีวิตของเราได้ล่วงไป และนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พระเจ้าเราขอโอบกอดและเปิดรับกับทุกฤดูกาลใหม่ ที่พระองค์นั้นจะทรงนำเข้ามาในชีวิตของเรา ด้วยความเชื่อด้วยความไว้วางใจ และด้วยใจที่ขอบคุณพระองค์ เราสรรเสริญและเราขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน